สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot_Mint569 นะคะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาในหัวข้อ Pick a Card กันนะคะทุกคน เริ่มด้วยนะคะ กองที่1ค่ะ เป็นรูปพญานาคสีดำอันนี้นะคะ ต่อไปกองที่2ค่ะ เป็นรูปพญานาคสีเขียวอันนี้นะคะทุกคน โอเค เกี่ยวกับโชคลาภนะคะ ทุกคนเลือกนะคะ ว่าคุณจะเลือกกองที่1หรือว่ากองที่2ค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มสำหรับคนที่เลือกกองแรกกันเลยนะ เป็นพญานาคสีดำอันนี้นะคะ ทุกคน เรามาดูกันค่ะ โชคลาภของคุณในช่วงนี้นะคะ คุณได้10ถ้วยค่ะทุกคน คิดว่ามันจะมีความสมหวังเกิดขึ้นนะคะ อาจจะไม่ใช่ทางด้านโชคลาภอาจจะเป็นทางด้านอื่นก็ได้ค่ะ Temperance ค่ะ มันจะมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะทุกคน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในสถานะทางด้านการเงิน อะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้มากยิ่งขึ้นนะคะ 8ถ้วยค่ะ บางท่านนะคะจะออกมาจากสถานการณ์ต่างๆได้ สถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณอดทนมานานนะคะ มันมีโอกาสที่มันจะคลี่คลายในช่วงนี้นะคะทุกคน อาจจะเป็นโชคที่คุณได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง หรือว่าคุณอาจจะได้ ความช่วยเหลือ จากใครบางคนนะคะทุกคน The Empress ค่ะ บางทีคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคุณแม่คุณก็ได้นะคะ ในเรื่องของ การแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะมีคุณแม่เข้ามาช่วยเหลือในด้านการเงินของคุณนะคะ ต่อไปค่ะ 8 ดาบนะคะ ในเรื่องของถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในภาวะ ความกดดันหรือว่าอยู่ในภาวะหนี้สินอะไรบางอย่างที่คุณออกมาไม่ได้เนี่ย แม่หมอคิดว่าช่วงนี้ค่ะ มันจะมีคน คอยคนในครอบครัวของคุณนะคะ อาจจะเป็นคุณแม่คุณอาจจะเป็นคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ เขาอาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณในช่วงนี้นะคะ เหมือนว่าพอเวลาคุณใกล้จะจมน้ำแล้วอะไรเงี้ย ท่าน ส่งห่วงยางมาให้คุณส่งชูชีพมาให้คุณอะไรประมาณนี้นะคะ Six of Pentacles ค่ะ 6 เหรียญเห็นไหมคะ ในเรื่องของการช่วยเหลือนะ โดยเฉพาะในด้านของการเงิน การช่วยเหลือด้านการเงินกำลังมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวแม่หมอให้อีกใบหนึ่งThe Tower ค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณแบบทันท่วงทีอะค่ะ อย่างที่คุณแบบไม่ทันตั้งตัวเนาะบางทีคุณแบบอยู่ๆคุณแบบ จะล้มแล้วจะล้มแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอยู่ๆก็มีมือที่มองไม่เห็นนะคะเข้ามาช่วยพยุงคุณขึ้นมาเนาะ ใต้สำรับนะคะคุณได้ Page of Wands ค่ะในเรื่องของการที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะทุกคนการเริ่มต้น สู่ชีวิตบทใหม่ของคุณนะคะที่คุณจะต้องแบบเริ่มก้าวเดินใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ Two of Wands ค่ะมันจะมีการขยับขยายมันจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะทุกคน The Hangman นะคะมันจะมีการ เสียสละอะไรบางอย่างเนาะคุณจะมีมุมมองที่ต่างไปจากเดิมคุณจะโตขึ้นคุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะบางคนอาจจะมีการเดินทางนะคะในช่วงนี้เนาะ การเดินทางที่คุณแบบอยากจะไปมานานการเดินทางที่คุณรอคอยมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะมีการเดินทางไปเสี่ยงโชคก็ได้นะคะทุกคนตามสถานที่ไกลๆเนาะ โอเคนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1แม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2ค่ะคุณเลือกพญานาคอันนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูโชคลาภของพวกคุณกันนะคะในช่วงนี้นะโชคลาภของพวกคุณ ที่เลือกพญานาคสีเขียวนะคะ เรามาดูกันนะ โชคลาภของคุณนะคะ Two of Wands ค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีการ บางทีโชคลาภของคุณเนี่ยมันจะต้องรอให้คุณไปนำพาเอามาเนาะบางคนอาจจะต้องเดินทางไปต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะแล้วคุณอาจจะได้โชคลาภมา King of Cup ค่ะ บางทีอาจจะเป็นคุณพ่อคุณก็ได้นะคะที่เป็น คนที่คอยช่วยเหลือคุณในเกี่ยวกับด้านการเงิน นะคะหรือว่าก็เป็นอาจจะเป็นผู้ชายใจดีบางคนอาจจะเป็นแฟนของคุณก็ได้ค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ มันจะมีโชคอะไรบางอย่างเข้ามาหาคุณเนาะ โชคดีจะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึก happy นะคะคุณจะรู้สึก happy มากยิ่งขึ้น Justice ค่ะ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันเป็นของคุณมันจะเป็นของคุณนะคะโชคลาภใดก็แล้วแต่ที่เป็นของคุณมันจะเป็นของคุณ แล้วก็ในเรื่องของ ทรัพย์สินที่ดินอะไรบางอย่างที่มันจะต้องเป็นของคุณแม่หมอก็คิดว่ามันจะต้องเป็นของคุณเช่นเดียวกันบางทีอาจจะเป็นมรดกทางฝั่งคุณพ่อคุณคุณปู่คุณตา คุณลุง นะคะที่มันเป็นมรดกอะไรบางอย่างหรือว่าเป็นทรัพย์สินอะไรบางอย่างที่คุณสมควรที่จะได้รับนะคะ แล้วก็ เดทค่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเข้ามาหาคุณในช่วงนี้เนาะความเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะจะนำพามาให้คุณเนี่ยมีความ ได้รับความยุติธรรมได้รับสินที่มันมั่นคงอะค่ะ ได้รับทรัพย์สินที่มันมั่นคงกับคุณนะคะ ที่จะทำให้คุณลืมตาอ้าปากได้เลยนะคะทุกคน Two of Cups ค่ะ จากคนที่หวังดีกับคุณนะคะ จาก สิ่งที่ มันจะมีคนส่งมอบความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ เนาะคิดว่าทุกอย่างมันจะเริ่มลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ จะมีคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคนเริ่มมีคนที่จะให้ความใส่ใจให้ความสนใจคุณมากขึ้นที่จะช่วยเหลือคุณ นะ Knight of Wands ค่ะ ในบางกรณีบางคนเนี่ยแม่หมอคิดว่าคุณยังจะต้องแบบพึ่งพาตัวเองอยู่เนาะคุณจะต้องแบบจุดไฟในตัวเอง คุณจะต้องผลักดันตัวเองให้คุณก้าวต่อไปข้างหน้า ให้คุณแบบมี passion ในการ หาเงินให้คุณมี passion ในการทำงานนะคะทุกคนเนาะ ใต้สำรับค่ะคุณได้ The Hierophant ค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือว่าได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่นะคะ ในวงการที่คุณทำงานอยู่ อาจจะเป็นที่ทำงานคุณ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาคุณ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันคุณที่เขามีอาวุโสมากกว่าคุณนะคะเขามีโอกาสที่เขาจะช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะคะ5เหรียญเนี่ยบางคนลำบากจริงๆนะบางคนลำบากในช่วงนี้นะคะ การเงินเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะทุลักทุเลเนาะ เงินไม่พอใช้อะไรเงี้ยทุกคน แล้วเวลาไปขอยืมใครเขาก็ไม่ให้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า เร็วๆนะคะ โชคลาภคุณกำลังจะมาแล้วค่ะ ผู้ใหญ่จะเริ่มเห็นความ ลำบากของคุณเนอะแล้วเขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ แต่ไงขอให้ระวังในเรื่องของการใช้เงินในช่วงนี้นะ อย่าใช้เงินเติบนะทุกคน ให้คุณแบบบริหารการเงินให้ดีนะคะ เงินรายรับรายจ่ายขอให้มัน balance กันอะทุกคน ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีเก็บแต่ขอให้มันแบบ balance อะทุกคนเนาะอย่าให้มันติดลบนะคะ8 of Cup เนี่ยค่ะ มันจะมีการออกมาจากปัญหาเก่าๆได้นะคะ ทุกคนที่มันคาราคาซังอยู่นะ นะคะทุกคน นะคะ ขอให้ทุกคนที่เลือกกองที่2ทุกท่านโชคดีค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวเนาะสามารถทักไปได้เลยค่ะที่เพจ IG tarot_mint569 ได้เลยนะคะทุกคนและสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนอะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปต่อไปแม่หมอฝากกดไว้ด้วยนะคะทุกคนคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ